แผ่นใหญ่ๆ อือหือ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับวันนี้ก็พบกับเอฟอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีมะม่วงมานะครับ วันนี้ผมจะมาทำยำมะม่วงนะครับ ทุกคน แต่ไม่ได้ฟักนะ จะเป็นแบบฝานเอานะครับทุกคน โอ้ มะม่วงกรอบมากครับทุกคน เห็นแล้วเปรี้ยวเลยนะครับทุกคน เสร็จแล้วครับทุกคน เราจะเอาไปยำกันเลยนะครับ ทุกคน นี่นะฮะทุกคน เอามะม่วงใส่เลยนะครับ เอามะม่วงลงเลยนะครับ ทุกคน แล้วก็ใส่พริกนะครับ ใส่พริกลงไปครับทุกคน ใส่รสดีลงไปครับทุกคน ใส่เยอะๆเลยนะฮะ ใส่ปลาร้าลงไป นี่นะฮะ ใส่ปลาร้าแล้วก็ชูรสนะฮะ กะกะเอาเลยนะฮะ ใส่ลงไปครับ แล้วก็น้ำตาลนะฮะ ใส่ไปเลยครับ ข้าวคั่วนะครับทุกคน ใส่ลงไปเลย จะกินได้ไหมครับ อือหือ โอ้โหทุกคน เห็นแล้วเปรี้ยวปากเลยครับ เปรี้ยวปากนะครับ อือหือ น่ากินมากครับทุกคน ก็เทใส่จานเลยนะฮะ นี่ครับทุกคน เปรี้ยวปากเลยครับทุกคนเห็นแล้ว จะมากินเลยนะฮะ ดูสิครับ แผ่นใหญ่ๆ อือหือ อร่อยครับทุกคน เปรี้ยวมาก มันเปรี้ยวมากเลยนะครับ แต่ว่าอร่อยมาก อือหือ สมครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามนะฮะ ของเพื่อนๆนะฮะ ลองไปทำตามดูนะครับ รับรองอร่อยแน่ นี่ครับ อือหือ ยำนี้เป็นยำมะม่วงนะครับ มะม่วงเยอะ อือหือ อืม มันอร่อยจริงครับทุกคน อือหือ อาจมีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ฮะ อืม เปรี้ยวได้ใจจริงๆครับพี่น้อง นี่ครับ อือหือ แซ่บอีหลีครับ ปิดคลิปแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะ รอติดตามคลิปต่อไปนะครับทุกคน ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ